มียาอะไรบ้าง
เยอะ เยอะ
ฮะ
เยอะ เย็น
อันนี้ปวดท้องเปล่า
ไปไหม ปวดสิ
โอเค ถ้าปวดท้อง1 เม็ด
ป้อนด้วย
ป้อนด้วยครับ
แต่ว่าคนนะ
หืม
คน
และอายคนก็ไม่ต้องป้อน
ไอ้
ทำไมอ่ะ แล้วนี่อะไร อันนี้
ไม่ขี้ใหญ่
อะไรนะ คลื่นไส้อาเจียน
ใจเจียน
เป็นเปล่า
เป็นดิ
เป็นแน่หรือเปล่า
หายแล้ว
น้องปอยพูดให้มันดีๆอย่าเล่น กินยามั่วซั่ว อันนี้ยาอะไร
จมเลย
อันนี้ แทนน้ำและเกลือแร่เอาเนี่ยเกลือแร่อันนี้หนูต้องกินเกลือแร่ด้วย
ใช่ เดี๋ยวนะ
อ๋อมีแล้วใช่ไหม
มีแล้วค่ะนาย
ไม่ปวดหัวนะ
ใช่แน่นอน
อุ้ยดูดิ
แน่นอน
อันนี้คือเวลาปวดแล้วมีไข้ เวลาปวดแล้วมีไข้ถึงจะกินรู้ป่ะ
ค่ะ ไอ้แต่พ่อเอาคนพอจด
และอันนี้อะไร กินเมื่อมีอาการอันนี้ปวดท้องปวดท้องนะตกลงปวดท้องใช่ไหม เอาไงจะปวดหรือไม่ปวดเนี่ย
ค่ะ
โอ้น้องปอยเนี่ยเนาะ อย่ามัวเล่นเล่นตลอดเราเนี่ย จะเป็นเด็กดีๆนี่ทุบหลังแอ่นไปแล้วเนี่ย อันนี้กินเช้าเย็น อันนี้ตอนเย็นถึงจะได้กินสรุปว่ากินเม็ดเดียวนะ
ไม่เดียว
เชิญค่ะ
ยอม คน
โตเป็นสาวแล้วทำตัวให้มันดีๆหน่อยอ่ะ โอ้
ไอ้อาจารย์เลย
เนี่ยแล้วจะไปโรงเรียนเมื่อไหร่เนี่ย ไม่หายไม่สบายแล้วก็ไปได้แล้ว
งั้น พูดจะมาปัน
ฮะแล้วทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนไม่เข้าใจ
เอาเวลาจีไม่เอาเวลาจีอ่ะ
ฮะ
ยอมเวลาจี
กีฬาสี
ใช่
ทำไมอ่ะแล้วหนูไม่ชอบไงอ่ะ
ชอบไป
ไปเนี่ยอยู่บ้านก็มัดผมให้นึงโอ้โหแล้ว
เป็นเหม็นนะ
ผอมจังเลยเนี่ย
อยากเป็นเหม็นนะ
เออเนี่ยผอมมากเลย
ฮะ
มัดผมเนี่ยผอมเนี่ย
มันแก่แล้วดิ มันแก่แล้ว
ฮะ ใคร
หนูอ่ะ
แก่แล้วจะแก่อย่างเลยเนาะ
ตัวแก่แล้วใช่
ใครแก่
ตัวแก่แล้ว
นี่หนูก็แก่
ใช่ตัวแก่แล้ว ช่วยตาเผาไฟแล้ว
ฮะ
มาเผาไฟแล้ว มาหาไฟ หามองไฟ
หนูว่าโตเป็นสาวแล้วพูดจาดีๆมีแฟนแล้วอีกแล้วเห็นไหมอ่ะ
มันไม่แก่แล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยใครก็จะมาเอาล่ะกระด้งกระเด้งกระด้งกระด้างอย่างเงี้ยใครจะมาเป็นแฟนล่ะนั่นแหละ
พี่จะจุงใจใจกันไหน
โอ้โหกระด้งกระเด้งกระด้งกระเด้ง
ไหน
ใครก็จะมาเป็นแฟน
เดี๋ยว
บ้าบออยู่คนเดียวอ่ะไปชอบเขาเองอ่ะ
เอาค่ะ
อืม
นั่นนะคะ อาคนมา